สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cartoonomics Podcast ผมเต็มยศปานเนตรพงศ์วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลไกในการแก้ปัญหาผลกระทบภายนอกนะครับ จาก episode ที่แล้วดรกำพลได้มาเล่าให้ฟังเรื่องผลกระทบภายนอก หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า externality นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรามีวิธีการในการแก้ปัญหาผลกระทบภายนอกอย่างไรบ้าง ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีกลไกในการแก้ไขผลกระทบภายนอกอยู่หลายรูปแบบ แต่ว่าจะมีรูปแบบหลักๆเนี่ยอยู่ สาม รูปแบบนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างการแก้ไขมลพิษ ซึ่งเป็นผลกระทบภายนอก ซึ่งส่งผลเสียกับพวกเราทุกคน แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันค่อนข้างแพร่หลาย สาม รูปแบบของการแก้ปัญหามลพิษนะครับที่มีความนิยมกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นการกำกับมาตรฐาน หรือที่เรียกว่า command and control เป็นการกำหนดว่าบริษัทหรือโรงงานอุตสาหกรรมจะสามารถปล่อยมลพิษได้มากน้อยแค่ไหน หากปล่อยเกินกว่าปริมาณที่กฎหมายกำหนดก็จะถูกดำเนินคดี อาจจะต้องเสียค่าปรับหรือถึงขั้นยกเลิกใบอนุญาตประกอบกิจการครับ รูปแบบที่สองคือการใช้ภาษีหรือค่าธรรมเนียม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า pollution tax เป็นการคิดค่าธรรมเนียมต่อหน่วยของการปล่อยมลพิษ เช่นการคิดภาษีต่อลูกบาศก์เมตรของน้ำเสียที่ปล่อยออกมา การใช้ภาษีแบบนี้นะครับ เปรียบเหมือนการคิดราคาของผลกระทบภายนอกให้รวมอยู่กับราคาของสินค้าไปด้วย เนื่องจากผู้ผลิตเนี่ยก็จะนำต้นทุนในส่วนนี้ไปรวมกับราคาสินค้าในที่สุด รูปแบบที่สามที่มีความนิยมนะครับ ก็คือการซื้อขายโอนสิทธิ์ในการปล่อยมลพิษ หรือว่าเรียกว่า tradable permit หรือ cap and trade นะครับ ที่เราจะได้ยินกันมากๆในช่วงนี้คือ carbon credit มาตรการนี้เป็นการกำหนดโควต้าการปล่อยมลพิษของผู้ประกอบการแต่ละราย ซึ่งหากปล่อยมลพิษน้อยกว่าโควต้า สามารถนำส่วนที่เหลือจากโควต้าไปขายให้ผู้ประกอบการรายอื่นที่ปล่อยเกินโควต้าของตนได้ มาตรการทั้งสามประเภทนี้มีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปนะครับ การกำหนดมาตรฐานของการปล่อยมลพิษมีข้อดีคือมีความชัดเจนว่าต้องลดมลพิษเท่าไหร่ แต่มีข้อเสียคือขาดแรงจูงใจในการลดมลพิษให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนด และการจัดสรรการปล่อยมลพิษไม่มีประสิทธิภาพ ผู้ที่สามารถลดมลพิษได้ในต้นทุนที่ต่ำที่สุดอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำหน้าที่ในการลดมลพิษในระบบ การกำหนดภาษีมลพิษมีข้อดีคือผู้ผลิตทราบต้นทุนของการปล่อยมลพิษอย่างชัดเจนทำให้วางแผนการผลิตได้ อย่างไรก็ตามปริมาณการปล่อยมลพิษอาจจะไม่แน่นอนและปริมาณมลพิษอาจมากกว่าปริมาณที่ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ในกรณีที่ไม่มีการกำหนดเพดานการปล่อยมลพิษ เพราะผู้ผลิตบางรายอาจพร้อมจ่ายภาษีหากอัตราภาษีต่ำกว่าต้นทุนในการลดมลพิษ รูปแบบที่สามนะครับ Tradable Permit ก็เป็นกลไกที่มีความซับซ้อนกว่า สอง มาตรการแรกนะครับ ระบบนี้เนี่ย ใช้ในการควบคุมปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในประเทศสหรัฐอเมริกาและตลาดคาร์บอนในยุโรปแล้วนะครับ โดยแหล่งปล่อยมลพิษต่างๆ จะถูกกำหนดสิทธิ์การปล่อยมลพิษ หรือที่เรียกว่า allowance หรือว่า tradable permit ซึ่งสามารถโอนสิทธิ์ให้กันได้ โดยหากปล่อยมลพิษต่ำกว่าสิทธิ์ที่ได้รับ สามารถนำส่วนที่เหลือไปขายให้ผู้ปล่อยมลพิษรายอื่น ซึ่งระบบนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจในการลดมลพิษ และเป็นการใช้กลไกตลาด ที่ผู้ที่สามารถลดมลพิษในต้นทุนที่ต่ำที่สุด จะเป็นผู้บำบัดมลพิษ และเป็นผู้ขายสิทธิ์ในการปล่อยมลพิษ ทั้งนี้หากราคาของสิทธิ์ต่ำกว่าต้นทุนบำบัดมลพิษ ผู้ปล่อยมลพิษก็จะซื้อสิทธิ์แทนที่จะบำบัดและปล่อยมลพิษนี้นะครับ หากราคาของสิทธิ์สูงกว่าต้นทุนในการบำบัด ผู้ปล่อยมลพิษก็จะลดการปล่อยได้ตามสิทธิ์ด้วยตนเอง แนวทางนี้ก็มีข้อเสียนะครับ เช่นในตลาดยุโรปเนี่ยบางช่วงมีราคาคาร์บอนต่ำมาก คาดว่าเกิดจากการจัดสรรสิทธิ์ให้กับผู้ประกอบการในจำนวนที่มากเกินไป นอกจากนั้นเนี่ยยังใช้ต้นทุนสูงในการตรวจสอบ และอาจเกิดการเก็งกำไรในตลาดทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้สะท้อนต้นทุนการบำบัดมลพิษที่แท้จริง ขอบคุณที่ติดตาม Cartoonomics Podcast อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ